สวัสดีครับ ผมเด็กชายยศวัฒน์เสนอศักดิ์วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องโรคที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารโรคที่ผมจะมาพูดในวันนี้นั่นก็คือ โรคกรดไหลย้อน ไปดูกันเลย โอเคครับ เรามาพูดต่อกันเลย เกี่ยวกับเรื่องกรดไหลย้อน ทุกคนรู้หรือไม่ว่ากรดไหลย้อนมีอาการเป็นอย่างไร ติ๊กตอกติ๊กตอกรู้กันไหมเอ่ยกรดไหลย้อนมีอาการปวดแสบปวดร้อนบริเวณหน้าอกและลิ้นปี่ บริเวณหน้าอกตรงนี้นะฮะ แล้วก็รู้สึกมีอะไรติดอยู่ในคอ กลืนลำบาก ตามภาพนี้เลยครับ โอเคครับ แล้วก็เราไปดูต่อกันเลยกับสาเหตุและวิธีการป้องกันเรามาดูกันเลยว่าสาเหตุของการเกิดโรคกรดไหลย้อนนั้นมีอะไรบ้าง 1. รับประทานอาหารจนอิ่มเกินไป 2. รับประทานอาหารย่อยยาก 3. รับประทานอาหารรสจัดเผ็ดเปรี้ยวจนเกินไป 4. รับประทานอาหารไม่ตรงเวลา ไปดูวิธีการป้องกันกันเลย ไปการป้องกันไม่ให้เป็นโรคกรดไหลย้อนนั่นก็คือ ปรับพฤติกรรมการกินอาหารให้เหมาะสม และพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานให้ตรงเวลา แค่นั้นเราก็ไม่เป็นโรคกรดไหลย้อนแล้วทุกคน เย้ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I just wanna.